สนับสนุนโดย
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องประกันชีวิต ชิลไลฟ์ตัวช่วยให้คุณเบาใจในวันที่คุณจากไปจากเมืองไทยประกันชีวิต
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวนะคะ เพื่อส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการเกษตรในบ้านเรากันบ้างนะคะ
ค่ะ
จากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ ได้จัดพิธีมอบรางวัลเกษตรก้าวหน้าปี 2567 เชิดชู 3 สุดยอดเกษตรกรไทย ติดตามจากรายงานเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ตลอดระยะเวลา 80 ปีที่ผ่านมา ธนาคารกรุงเทพมุ่งมั่นสนับสนุนภาคการเกษตรของไทยมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้ริเริ่มโครงการเกษตรก้าวหน้าในปี 2542 เพื่อส่งเสริมองค์ความรู้ในการผลิตนวัตกรรมเทคโนโลยี รวมถึงสร้างเครือข่ายร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อร่วมผลักดันให้ภาคการเกษตรไทย ไปสู่ยุคใหม่ด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
โครงการเกษตรก้าวหน้าก็เป็นกิจกรรมที่ธนาคารได้ทำต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ ก็เห็นความสำคัญของเกษตรกรรมนะครับ มีการพัฒนาร่วมกันไปกับประเทศของเราให้ได้อย่างยั่งยืนและก็มั่นคง และก็มีการใช้พวกนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีและความรู้ต่างๆ การบริหารจัดการและก็เครือข่ายต่างๆ พวกนี้เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเนี่ยสามารถแข่งขันให้ได้ และก็มีนวัตกรรมและใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินการครับ
ธนาคารกรุงเทพยังได้จัดพิธีมอบรางวัลเกษตรก้าวหน้า พศ 2567 เพื่อเชิดชูเกียรติเกษตรกรไทยขึ้น แบ่งเป็น 3 ประเภทรางวัลประกอบด้วย รางวัลเกษตรกรผู้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลดีเด่น ได้แก่นายธนโชติศรีรินชัย กรรมการผู้จัดการบริษัท PT ฟาร์มจำกัด เจ้าของธุรกิจฟาร์มไก่เนื้อที่นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงธุรกิจสู่ smart farming รางวัลผู้บริหารห่วงโซ่การผลิตทางการเกษตรดีเด่น ได้แก่นางสาวนฤมลทักษะอุดม กรรมการผู้จัดการบริษัทฮิลคอฟจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดกาแฟและบริการที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ภาคเหนือได้กว่า 1,000 ราย รางวัลเกษตรกรรุ่นใหม่ดีเด่น ได้แก่นายสุจิตจิตทิชานนท์กรรมการบริษัทเนวิลฟู้ดเซอร์วิสจำกัด เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ทำฟาร์มไก่ไข่ออร์แกนิกแบบใส่ใจสวัสดิภาพสัตว์
ผมทำธุรกิจฟาร์มเป็นฟาร์มไก่เนื้อนะครับ เป็นระบบ automation ในการเลี้ยงไก่ ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย ตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนเนี่ยว่าเราลดแรงงานลงได้ถึง 50%เรามีระบบ alarming ที่คอยแจ้งเตือนตลอดเวลา จะทำให้คนทำงานเนี่ย ลูกน้องเราเนี่ยที่อยู่หน้างานเนี่ยเขาจะ รู้สึกว่าทำงานได้ง่าย และทันท่วงทีมันเป็นความภูมิใจ กับคนเลี้ยงไก่ของเราที่ทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยมองเห็นว่าเรา มีคุณค่าก็ support แหล่งเงินทุนให้เราเนี่ยแหละครับ แล้วเราเนี่ยเอาเงินทุนที่ได้จากตรงนี้ มาพัฒนา ในตัวระบบ
ธุรกิจเป็นธุรกิจกลางน้ำนะคะ ตั้งแต่ส่งเสริมปลูกแล้วก็แปรรูปกาแฟเมล็ดกาแฟนะคะ แล้วก็ให้บริการทางด้านของการเปิดร้านกาแฟแบบครบวงจรค่ะ ในเรื่องของการผลิตกาแฟคาร์บอนต่ำเราเนี่ยสามารถ control การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนั่นหมายความว่าก๊าซเรือนกระจกที่เราปล่อยแม้จะไม่หมดไป แต่ก็ต่ำกว่าค่าทั่วไปเกินกว่าครึ่ง ธนาคารกรุงเทพเนี่ยเข้ามาช่วยเราในหลายๆมุมนะคะ นอกจากในเรื่องของสินเชื่อเนาะธนาคารกรุงเทพก็มีคำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนของธุรกิจหลายๆอย่าง
บริษัท Neville Food Service นะครับดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับไข่ไก่ออร์แกนิกครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีผลิตตัวจิ้งหรีดด้วยแล้วก็หนอน BSF ด้วยครับผมหนึ่งก็คือเป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่อายุน้อยแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจในทางด้านภาคเกษตร 2 ก็คือการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับนวัตกรรมทั้งเรื่องเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องการจัดเก็บ Data แล้วก็เรื่องนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องหนอนแมลงวันลายเกี่ยวกับลดคาร์บอนเครดิตครับขอบคุณที่เห็นศักยภาพในตัวของธุรกิจผมแล้วก็ตัวของทีมงานของผมนะครับก็เราจะพยายามมุ่งมั่นสร้างผลงานที่ดีต่อไปเรื่อยๆครับก็ธนาคารกรุงเทพเข้ามาช่วยสนับสนุนทางด้านเรื่องการเงินเพื่อใช้ในการขยายธุรกิจนะครับทำให้เราสามารถขยายธุรกิจได้โดยที่ไม่สะดุดครับผม
ธนาคารกรุงเทพให้ความสำคัญกับภาคการเกษตร ไม่เพียงแต่สนับสนุนด้านเงินทุน แต่ยังส่งเสริมให้เกษตรกรมีการปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยสรรหาตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ จากการปรับตัวสู่การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรายอื่น ๆ สนใจนำความรู้ไปปรับใช้กับธุรกิจของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ธนาคารกรุงเทพนะคะพร้อมสนับสนุนและค่ะทั้งในเรื่องขององค์ความรู้สภาพคล่องนะคะแล้วก็เปิดช่องทางการตลาดต่างๆให้กับผู้ประกอบการไทยในด้านการเกษตรอย่างต่อเนื่องเป็นกิจกรรมที่ดำเนินมาตลอดเป็นประจำทุกๆปีนะคะนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในเบรกนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร